นะคะ encapsulate ก็คือมันจะเป็นอนุภาคเล็กๆมากๆอยู่ในแคปซูลแล้วไม่ได้ปล่อยรวดเดียวแล้วจบ นะคะนอกจาก fullerene มันจะ long lasting คืออยู่ได้นานแล้ว encapsulate นี่ก็จะทำให้พอมันซึมเข้าไปมันเหมือนค่อยๆปล่อยอะค่ะนึกถึงเวลาเรากินยายามันจะมีหน้าตาต่างกันเคยเอายาแต่ละชนิดแต่ละหน้าตาไปละลายน้ำดูไหมคะ ลองดูถ้าอย่างพาราเนี่ยมันเป็นเม็ดผงใช่ไหมละลายน้ำแป๊บเดียวละลายหายไปเลยและบางตัวละลายน้ำเร็วบางตัวแบบผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ละลายเลยเพราะมันต้องใช้กรดใช้อะไรมันเหมือนเป็นตัวเคลือบหลายชั้น นั่นก็คือเขาต้องการให้มันอยู่นานแล้วไปถึงลำไส้เล็กค่ะไม่ต้องการให้มันถูกย่อยแล้วก็ สลายในกระเพาะเขาอยากให้มันไปดูดซึมในลำไส้เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยมันจะค่อยๆปล่อยค่ะอารมณ์คล้ายๆกับทำไมเราไม่กินข้าวขาวเราต้องกินข้าวกล้องเพราะถ้าข้าวขาวเข้าไปปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ตั้งแต่ในปากเลยคืออมปุ๊บก็หวานเลยใช่ไหมดังนั้นมันเปลี่ยนน้ำตาลน้ำตาลเราพุ่งปี๊ดเร็วมากแล้วมันก็ตกลงไปเลยเพราะมันหมดแล้วน้ำตาลหมดแล้วอันนี้เหมือนกันค่ะครีมเข้าไปปุ๊บ บำรุงคือเราไม่ต้องการเข้มข้นขนาดนั้นแต่เราต้องการให้มันเข้มข้นและค่อยปล่อยให้มันอยู่เขาถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมอันนี้มันเขาการันตีว่าเก็บความชุ่มชื้นได้นาน 24 ชั่วโมงทำให้ผิวชุ่มชื้น 24 ชั่วโมงเพราะมันค่อยๆปล่อยสารที่บำรุงผิวเหมือนมันอยู่ข้างในเนี่ยแล้วมันค่อยปล่อยออกมาเรื่อยๆอันนี้คือ encapsulate นะคะคือไม่ได้ปล่อยออกมาทีเดียวนะคะค่อยๆอยู่ในผิวของเราแล้วบำรุงอย่างต่อเนื่องค่ะเอาล่ะแล้วก็ fullerene กับ Mela Zero เราพูดถึงไปแล้วนะคะว่าประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้ antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระได้ดีวิตามินซี172 เท่านะคะกันแดดกันแสงกันความร้อนเสถียรกว่าอยู่ได้นานกว่านะคะแล้วก็ long lasting เหมือนกันก็คืออยู่นะแล้วบวกกับ encapsulate ด้วยนะมันก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น
ฉีกข้าง
อันนี้ดีกว่า
อืม
alpha arbutin และที่สำคัญเลยคือกระตุ้นทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เดินในนี่ไงฟุตบาท ทางบ้านแต่มี
เกิดกระบวนการ autophagy ด้วยโดยเฉพาะในเซลล์ของเมลานินนะก็ทำให้หน้าเราใสมากขึ้นดูมันวิชาการเกินไปนะ
ถนน เขายังทำไม่เสร็จ เขากำลัง
<laughs> คือเห็นแบบเห็นใน Facebook คือพูดกันจนบอกหมดแล้วเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะเอามาอย่างนี้แล้วกันตัวแรกค่ะอันนี้ first serum first คือ
หนึ่ง
หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าต้องทาตัวไหนก่อนต้องทา first serum
First ค่ะ
ยกเว้นใครมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำแบบ สมมติว่าใช้ตัวอื่นไว้แล้วเป็นน้ำน้ำเลยนะคะเราอะเทคนิคเลยคืออะไรเหลวกว่าใช้ตัวนั้นก่อนอะไรเข้มกว่าค่อยใช้ตัวนั้นนะคะค่อยๆจากเหลวเป็นน้ำไปเป็นเซรั่มไปเป็น essence เป็นเจลเป็นครีมที่เนื้อบางๆครีมเนื้อหนาแต่สุดท้ายแล้วกันแดดต้องใช้หลังสุดค่ะไม่ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงกันแดดเอาไว้หลังสุดนะคะแค่ step เป็นประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วก็มีเทคนิคอีกหนึ่งอย่างมีไหมใครที่แบบใช้ครีมแบบหลายหลายหลายกระปุกมากอะกว่าจะทาหมดคือหน้าแห้งแล้วอะ เขาบอกว่าวิธีการทาครีมที่ดีที่สุดคือทาตอนผิวยังเปิดใช่ไหมล้างหน้าปุ๊บแล้วทาเลยแต่ เฮ้ยอาบน้ำปุ๊บก็ต้องทาผิวเลยเราทาอะไรก่อนดีเพราะว่าถ้าทาผิวก่อนหน้าก็จะแห้งทาหน้าก่อนผิวก็จะแห้งใช่ไหมคะ ส่วนตัวนะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทาตอนผิวเปิดเราอาบน้ำเสร็จจะทาครีมตัวก่อน เพราะหน้าของเราเราสามารถมาใช้ essence หรือโทนเนอร์เช็ดให้มันชุ่มชื้นหรือมันจะมีน้ำแร่ค่ะนะคะก็สเปรย์ไปนะคะพอมันหน้าแห้งแล้วใช่ไหมเราก็สเปรย์แล้วก็แบบเหมือนน้ำตกตบมันนิดนึงนะคะให้หน้ามันเหมือนเปิดผิวอะพร้อมรับครีมเพราะว่าถ้ามันแห้งเกินไปมันก็ไม่ซึมค่ะนะมันต้องใช้น้ำเป็นตัวนำพานิดนึงแล้วพอหน้าเราชุ่มชื้นก็ไล่ไปเลยค่ะสมมติว่าแบบเฮ้ยวันนี้สี่กระปุกนะอยากทาอีกสักกระปุกหนึ่งหน้าแห้งแล้วค่ะนะคะมันไม่ซึมนะน้ำแร่ค่ะหรืออะไรก็ได้ทำให้แบบมันชุ่มชื้นแล้วก็แบบตบมันนิดนึงแล้วก็ทาพอมันชุ่มชื้นก็ทาเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะก่อนนอนเป็นคนแบบทาครีมหนักมากนะคะ อ่ะ first serum แต่ first serum ข้อที่ดีเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นการเปิดประตูเหมือนแบบวันนี้มีเพื่อนมาเยอะแยะเลยต้องการมาให้กำลังใจมาให้ของขวัญเรานะกองอยู่หน้าบ้านเราไม่เปิดประตูเพื่อนเข้าบ้านได้ไหมคะ เพราะสิ่งดีๆมันเข้ามาในบ้านเราไม่ได้เลยเหมือนกันเซลล์เราถ้าไม่เปิดเซลล์ผิวถ้าไม่เปิดไม่มีตัวไปเปิดมันนะคะมันก็จะทำให้สารอาหารหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทาครีมกี่ตัวมันก็เข้ามาไม่ได้ค่ะนะคะตัว first serum จะดีกว่าน้ำเพราะว่ามันมีตัวนำพาแล้วก็มี microneedle เดี๋ยวเราจะพูดถึงนะคะแล้วก็ตัวที่2เป็นเปปไทด์เน้นที่ในเรื่องของริ้วรอยนะคะตัว dipeptide เนี่ยทำงานคล้ายๆโบท็อกซ์ก็คือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะมันคลายตัวโบท็อกซ์ก็คือเป็น เชื้อโรคชนิดหนึ่งแหละที่ทำให้อ่อนแรงแล้วฉีดเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวพอคลายตัวปุ๊บไอ้ที่มันแบบเกร็งที่เราเกร็งนานๆเนี่ยมันก็หย่อนใช่ไหมคะแล้วมันก็เลยไม่มีริ้วรอยค่ะแต่อันนั้นฉีดปุ๊บคลายนะอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะมันเป็นครีมแต่ก็ไม่นานมากแบบก็จะค่อยๆกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินด้วยและสุดท้าย อันนี้ชอบมากนะคะเป็นคนที่อีกหนึ่งเทคนิคละกันนะอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ทำให้หน้าดีโดยเฉพาะถ้าจะไปงานอีกอาทิตย์หน้าไปงานนะมาร์กหน้าทุกวันค่ะก่อนนอนทุกวันคือทุกวันเราเป็นคนมาร์กหน้าบ่อยมากนะคะเราก็ถามว่ามาร์กหน้าทีนึงเปลืองไหม คือถ้ามาร์กดีๆมันก็หลักร้อยอะนะคะเราคิดดูสิแบบถ้าเรามาร์กหน้าทุกวันวันละร้อยวันละร้อยอะคือเมื่อก่อนก็จะค่อนข้าง pain คือเจ็บปวดนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความสวยจะไปงานแต่หลังจากนี้เดี๋ยวนี้มันมี overnight mask ค่ะ นะพอ overnight mask ทาหนาๆเข้าไปปุ๊บมันก็คือเหมือนเรามาร์กหน้าแล้วมันก็จะแบบเฉลี่ยแล้วอะครั้งหนึ่งมันไม่ถึงร้อยอะ
มาทำตัวแห้งหน้าแห้ง
แล้วเราได้มาร์กหน้าทุกวันนะคะแล้วก็แบบซึมซับเข้าไปแล้วเนาะที่สำคัญคือไม่ต้องมีอะไรมาแปะหน้าแล้วต้องรอคือแบบเดี๋ยวฉันต้องเอามันออกนะเพราะว่ามันนานเกินไปมันก็ทำให้หน้าแห้งถ้ามาร์กแห้งแล้วอย่าเอาไว้ที่หน้านะคะจะเป็นมาร์กหน้ากากเพราะมันแทนที่มันจะทำให้ชุ่มชื้นมันจะดูดอากาศออกดูดความชื้นออกจากหน้าเรานะคะดังนั้นอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องมานั่งแกะออกด้วยไม่ต้องแบบตรงตลับขับตะนอนเมื่อไหร่มาร์กจะแห้งต้องเอาออกจะต้อง clean หน้ามาร์กเลยค่ะ
หืมตัวมาร์กเนี่ยใช้แล้วแห้ง เหรอ มากเลย ตัวใช้ไม่ได้ ใช้แบบผิว อ๋อ ตัวเองต้องสังเกตนะไม่ใช่มันนั่นมาแล้วมามันจะเป็นรอยผิวมัน แต่ไม่มาแล้วเด้ง เวลารอ มีครั้งแล้วแห้ง
overnight mask ตัวนี้ดีมากนะคะต้องบอกว่า
ไม่ได้ใช้มาแป้งเลย
มาร์กหน้าทุกวันจะช่วยให้ผิวดูดีนะคะ
ถ้ามาเต็มหน้ามองให้
ตัวแรกเลย
ไก่ใช้ได้อะใช้ได้
Advanced Micro Needling นะคะ Deep Repair
หนูเป็นคนหน้ามัน
เรียกง่ายๆว่า First Serum First คือหนึ่งเป็นตัวเปิดประตูให้ผิวนะคะ
อ๋อ
และที่สำคัญเลยนะคะไม่ระคายเคืองและมีนวัตกรรมอีกหนึ่งตัวนะคะถึงไม่ได้รางวัลโนเบล
แต่หนูชอบใช้ ไอ้มาร์คไอเนี้ยพวก overnight mask เมื่อก่อนก็ใช้ของ
แต่เป็นตัวที่ดีมากๆและจริงๆโอชอบตัวนี้มากก็คือ
อะไรนะ Oriental Princess
มันมาจากไหนนะคะ Micro Needle ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ มันเหมือนสะกิดผิว สังเกตไหมใครเคยไปคลินิกแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรามีตัวสะกิดผิวบำรุงให้ผิวใสนะคะคล้ายๆกันเลยคือสะกิดเอาเข็มสะกิดทำให้มันเป็นแผลเล็กๆ แล้วเอาวิตามินเอาครีมทามันก็จะซึมเข้าไปนะคะ แต่อันนี้เล็กมากๆแล้วไม่ได้แบบทำร้ายผิวแบบเอาเข็มไปสะกิดนะคะเราไม่ต้องกลัวติดเชื้อด้วย มันเล็กขนาด 50ถึง300 นาโนเมตรเลยและที่สำคัญพอสะกิดปุ๊บมันจะลอกผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปด้วย จริงๆนะคะ ถ้าพูดถึง microneedle ถ้าใครเคยไปคลินิก มันจะมีนวัตกรรมหนึ่งที่อันเนี้ยเขาช่วยเรื่องหลุมสิว หลุมสิวที่แบบรักษาแบบจริงจังเลยนะ ก็คือ microneedle คือเข็มไมโครคือเล็กเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ needle คือเข็ม ก็คือเข็มเล็กๆเจาะให้มันเป็นแผลให้มันมีเลือดนิดๆจิ๊บๆนะคะ แล้วพอมันเจาะอย่างเงี้ยกระบวนแต่ไม่เยอะนะ ต้องบอกว่าเล็กจริงๆนะคะ แล้วกระบวนการนี้พอมันมีเลือดออกมีแผลเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นอกจากมันจะนำครีมเข้าไปได้ มันจะกระตุ้นมันเป็นกระบวนการที่กระตุ้นให้ร่างกายเหมือน healing คือกระบวนการ สมานแผล แล้วจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน กระบวนการแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะเติมเต็ม อันนี้เป็นวิธีการรักษาหลุมสิวลึกๆแบบพังผืดเลยนะคะ หรือว่าสมัยนี้ เขาก็มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ microneedling อันนี้เป็นเข็มจริงๆนะ ค่อยๆไปนะคะ พอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันก็จะเหมือน activate กระตุ้นทำให้ผิวบริเวณนี้มาสมานแผลตัวเอง พอสมานแผล การสมานแผลคือคอลลาเจนอิลาสตินเขาจะวิ่งมาค่ะ มันจะต้องกระตุ้นการสร้าง แล้วผิวมันก็จะตึงขึ้น เด้งขึ้นนะคะ หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็น rolling เป็นเข็ม อันนี้คือเข็มนะ คือถ้าแบบเป็นคลินิกไม่ดีก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อ มีเหมือนกันต่างประเทศนะคะ มีล่าสุดที่แอฟริกาใต้หรือยังไงเนี่ยติดเชื้อ HIV หลายคนเหมือนกัน เพราะว่าคลินิกไม่ยอมเปลี่ยนเข็มเนี่ยนะคะ จริงๆต้องใช้แล้วทิ้ง ก็กลิ้งค่ะ กลิ้งทั่วหน้าเลย เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเข็มแบบเนี้ย เจ็บไหม ถามว่าเจ็บไหมคิดว่าเจ็บไหมคะ ก็เข็มมามันก็เจ็บนะคะ แล้วที่สำคัญคือหน้ามันจะเป็นเลือดๆอ่ะ เคยทำไหม มีใครเคยทำ ผมเคยทำครั้งเดียวในชีวิตนานแล้ว แล้วก็ อย่าได้เจอกันอีกเลย นะคะ คือหน้ามันจะเลื่อนมาก คือเราก็อยากรู้เนาะแต่ถามว่าผลลัพธ์ดีไหม หลังจากที่มันหายหมดแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่รีวิวตอนแรกจะชีวิตแบบวิกฤตมากแต่หลังจากที่มันหายแล้วมันดีจริงๆมันดีจริงแต่กว่าจะหายแล้วแต่ละคนระคายเคืองไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าโอ๊ย3 วัน 5 วันก็ออกไปได้แล้วค่ะขอโทษที่ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเดือนหนึ่งอะประมาณ3 อาทิตย์กว่า คือมันแบบมันแพ้มันเบิกมากแต่ว่าหลังจาก2 เดือนมันดีไหมมันดีแต่ว่าก็อย่าได้เจอกันอีกเลยแล้วแพงมากแพงมากโดยเฉพาะถ้าฝั่งก็จะค่อนข้างแพงเลยแล้วคลินิกดีๆหมอดีๆอุปกรณ์ดีแพงค่ะราคาแบบแพงมากๆทำลายตัวเองทำไมนะคะ โชคดีที่นวัตกรรมเขาก็คิดค้นก็คงคิดค้นมาจากแบบ ฉันอยากได้ผลลัพธ์อย่างนี้จังเลยอะไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าฉันเจ็บปวดกับมันมากนะคะมันก็มี micro sponge extract ค่ะก็คือ microneedling ที่สกัดจากธรรมชาตินะคะมันก็คือ microneedling แต่ว่ามันก็คงไม่แบบ extreme คือไม่สุดโต่งขนาดว่าโหจิ้มปุ๊บแล้วเป็นแผลขนาดนั้นมันจะสังเกตนะคะเวลาทาแล้วหลังมันจะแบบเหมือนมีเข็มเล็กๆๆเหมือนอะไรมันจิ้มอะไรเงี้ยนะคะมันคือโครงสร้างของ มันเขาเรียกว่าอะไรปากกาคล้ายๆปะการังแหละ micro sponge นะคะ extract มันจะเป็นอย่างอันนี้เขาขยายมานะจริงๆมันเล็กเล็กมากๆเล็กแบบคืออันเนี้ยอยู่ในผงอันเนี้ยเราขยายมันจะเป็นเหมือนเข็มอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราทาไปมันก็เลยมีรู้สึกเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่แมสเนี่ยค่ะนี่สิ่งที่เราชอบที่สุดคือ microneedling เพราะว่าเฮ้ยเรายังจำได้ว่าเราชอบผลลัพธ์ตรงนั้นมากแต่ว่าชีวิตคงไม่ไปทำอีกแล้วถึงยอมเสียตังค์ก็ไม่ทำอีกแล้วแต่ว่าถ้ามันมีนวัตกรรมนี้ค่อยเป็นค่อยไปทำทุกวันทำไมเราจะไม่ใช้ นะคะอันนี้คือข้อดีของ First Serum ที่ไม่เหมือน First Serum ยี่ห้ออื่นๆยี่ห้ออื่นคือการตรวจผิวแต่ยี่ห้อนี้มี microneedling ด้วยนะคะของ Matarlie ของเรา นี่ก็คือ microneedling คงไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วล่ะนะคะแล้วเราก็ ถ้าอยากลองก็ลองไปดูนะคะที่คลินิกแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันค่อนข้างเจ็บปวดอันเนี้ยมันก็จะทาทุกวันนะคะ มันก็จะมีระคายเคืองบ้างเล็กๆน้อยในการใช้ครั้งแรกๆอาจจะมีผื่นอาจจะมีอะไรเพราะว่ามันก็คือการไปทำให้ผิวระคายเคืองเล็กๆอะนะคะแล้วก็จะทำให้มันกระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนใช้ระยะยาวทำไมริ้วรอยถึงหายร่องน้ำหมากถึงหายนะคะเพราะว่ามันเติมเต็มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ยังวงเล็บว่าสิ่งที่จะเติมเต็มคอลลาเจนอิลาสตินได้ร่างกายข้างในเรามันต้องมีด้วยนะมันต้องมีโปรตีนมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างให้มันเป็นส่วนประกอบที่พร้อมที่ทำให้ผิวเขาเอามาปรุงแต่งคือก็กระตุ้นแล้วแต่มันไม่มีวัตถุดิบแบบ กินของดีๆเข้าไปด้วยดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะคะกินน้ำเยอะๆอ่ะต่อไป เริ่มหายใจไม่ออก สารสกัดจากสาหร่ายสีรุ้งนะคะอันนี้ไม่ต้องบอกนะในนี้ก็แบบช่วยทำให้เม็ดสีผิวเราดีขึ้นนะคะดูขาวกระจ่างใสเรียกว่าเป็นสีผิวสม่ำเสมอจะว่าขาวโอ้ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าขาวเท่าไหร่เพราะว่าขาวแต่ละคนไม่เท่ากันนะคือถ้าแบบเฮ้ยถ้าเราออกแนวแอฟริกันนิดๆจะขาวเป็นแบบยุโรปจ๋าเลยนะมันคงเป็นไปไม่ได้ขาวเท่าที่เราขาวได้แต่เน้นใสค่ะบอกว่าถ้าผิวใสนะไม่ว่าจะผิวคล้ำหรือผิวขาวมันดูดีนะคะ ขาวได้มากแค่ไหนลองดูที่ท้องแขนตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดที่เราค่อนข้างขาวเราจะขาวได้ประมาณเนี้ยซึ่งถ้าขาวได้ประมาณนี้ในชีวิตเราโอเคแล้วนะคะแล้วก็นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของสารต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการไปฟื้นฟูและซ่อมแซมช่วยบำรุงแล้วก็สร้างเรียกว่าความชุ่มชื้นแล้วกันนะคะตัวแรกเน้นที่ microneedle เราเน้นที่การเปิดประตูผิวนะคะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินค่ะตัวที่2 dipeptide ก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนรู้จักโบท็อกซ์ค่ะกระบวนการทำงานเหมือนกันแต่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเหมือนยาฉีดยาแก้ปวดยาฉีดไปเลยค่ะค่อยๆนั่งสมาธิให้หายปวดหัวเนี่ยมันเวลาที่ใช้มันก็ต้องต่างกันนะคะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Age Defender นะ Age Defender ก็คือในเรื่องของลดริ้วรอยชะลอริ้วรอยนะคะอันนี้ก็มีสารสกัดเยอะแยะเลยนะคะหลักๆเลยก็คือ dipeptide แล้วก็จะมี สารต่างๆที่ช่วยเรื่องของการกระชับผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาหร่ายสีน้ำตาลเนาะนะคะกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินบอกว่าสาหร่ายสีน้ำตาลบรรดาสาหร่ายทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นสารอาหารสูงไม่ว่าจะกินหรือทานนะคะสกัดออกมาไม่เหมือนกันแต่ว่าประโยชน์ของมันก็คือมันมีกรดอะมิโนค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งเป็นโปรตีนที่ดีต่อผิวและทำให้ผิวเราแข็งแรงเน้นที่ผิวแข็งแรงค่ะนะคะผิวแข็งแรงก็จะทำให้ผิวเราดีเองโคเอนไซม์ Q10 นะคะก็เป็นตัวเติมพลังงานให้กับผิวนะทำให้ผิวก็สามารถสร้างอะไรได้มากขึ้นนะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นตัวที่2เน้นลดริ้วรอยและผิวแข็งแรง ตัวที่3ค่ะนะคะเน้นบำรุงเลยนะยามค่ำคืนแต่จริงๆโอเป็นคนที่ชอบใช้ night cream ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะว่าเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้หน้าชุ่มชื้นแต่กลางวันก็ทาน้อยนิดนึงกลางคืนก็ทาหนานิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะอย่างที่บอกว่าเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คืออ่ะอันดับแรกเลยคือล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมแล้วก็ มี ไม่บอกไม่ได้สครับคือผลัดเซลล์ผิวด้วยกรดผลไม้อ่อนๆอีกหนึ่งเทคนิค3ก็คือเทคนิคการทาให้มันชุ่มชื้นนะคะเปิดเซลล์ผิวอีกหนึ่งอันเลยเทคนิคคือถ้าจะไปงานมาร์กเยอะๆค่ะมาร์กทุกวันนะคะมาร์กก่อนนอนอันนี้ overnight mask นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนเรื่องสาวเกาหลีนะก็จะมีแบบไข่มุกดำต่างๆมี Swiss ice wine ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบน่าจะศึกษาข้อมูลมาแล้วแหละว่าจริงๆวิธีการเก็บเนี่ยมันก็ทำให้สารอาหารเนี่ยคงอยู่ได้มากหรือน้อยนะคะอันนี้เขาก็เก็บด้วยใช้มือนะคะเพราะว่ามันจะทำให้สารอาหารต่างๆอยู่ได้มากขึ้นเวลาเราสกัดมันก็จะได้คุณค่าอาหารนะแล้วก็ แร่ธาตุสำคัญในอุณหภูมิที่ติดลบการทำให้อุณหภูมิติดลบในสารอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้สารอาหารอยู่คงทนมากขึ้นนะคะก็ มีแล้วก็อุดมไปด้วยโพลีแซคคาไรด์และที่สำคัญอันนี้กรดอะมิโนเยอะนะก็จะทำให้ผิวแข็งแรงผิวเต่งตึงค่ะแล้วผิวชุ่มน้ำด้วยนะคะโอเคนี่ก็จะเป็นในเรื่องของสารผลิตภัณฑ์ของ Matarlie ค่ะนะคะแล้วก็2รางวัลโนเบลก็อธิบายไปแล้วนะคะเมลาซิโลก็จะเป็นเรื่องของ autophagy เนาะแล้วก็สารสกัดที่เรียกว่า ferulic extract นะคะวันนี้ก็ในเรื่องของ3ปัญหาผิวที่ Matarlie ช่วยคุณได้นะคะสำหรับโอก็เท่านี้นะคะใครมี